บทที่หกสิบเอ็ด พระโลมสนาคเถระ ส่งท่านพระครูแล้วพันโทวิทย์ก็กลับไปทำงานเพราะลามาครึ่งวัน ที่กุฏินายขุนทองกำลังนั่งคุยประจอประแจอยู่กับชายหญิงคู่หนึ่ง ครั้นเห็นหน้าชัดเจนจึงได้รู้ว่าคนคู่นั้นคือหลานชายและหลานสะใภ้ของท่านนั่นเอง คนทั้งสองก้มลงกราบสามครั้ง แล้วนายจ่อยก็เอ่ยทักขึ้นว่า หลวงน้าสบายดีหรือครับเห็นเจ้าขุนทองมันว่าหลวงน้าตกกระไดขาหักจริงหรือเปล่าครับ เอ็งว่าจริงหรือเปล่าล่ะ ท่านย้อนถามหลานชาย ไม่รู้สิครับก็เห็นหลวงน้าเดินปกติดีอยู่ แต่ก็ปวดนะครับหลวงพ่อท่านบอกผมว่าปวดเกือบตลอดเวลา แต่ที่พี่เห็นว่าปกติเพราะท่านใช้คาถาพระโมคคัลลาประสานกระดูก นายสมชายบอกกล่าวหลังจากที่ได้ทักทายคนทั้งสองด้วยการไหว้แล้ว อ๋ออย่างนั้นหรอกหรือแล้วหลวงน้าไม่ไปหาหมอหรือครับ ผู้พันจะพาไปแต่หลวงพ่อท่านไม่ยอมท่านบอกว่าต้องการจะชดใช้กรรมอีกเดือนเดียวก็หายเป็นปกติ ศิษย์วัดตอบอีก นายจ่อยรู้สึกไม่พอใจที่นายสมชายตอบคำถามแทนท่านพระครู เขาอุตส่าห์ลงท้ายด้วยครับก็เพราะต้องการจะให้ท่านตอบ คุณรู้ได้ยังไงว่าอีกเดือนเดียวจะหาย ข่าวนี้ก็ถามชายหนุ่มและไม่มีครับ หลวงพ่อท่านบอก คนตอบไม่ยอมลงครับเช่นกัน อ้าวโยมเข้าไปไหนเสียล่ะ ท่านเจ้าของกุฏิถามหาอาจารย์ชิดเมื่อไม่เห็นเขาอยู่ณที่นั้น ไปเดินจงกรมอยู่หน้าโบสถ์ฮะเขากระซิบบอกหนูว่ารู้สึกเกรงใจจมูกของพี่จ่อยกับพี่จุก นายขุนทองเป็นคนตอบ แล้วเองจัดการให้เขากินข้าวกินปลาหรือยัง เรียบร้อยแล้วฮะพอเขาอิ่มพี่จุกกับพี่จ่อยก็มาถึงเขาก็ไปหน้าโบสถ์ ลมอะไรหอบเองสองคนมาล่ะแล้วนี่กินข้าวกินปลากันแล้วหรือยัง ท่านถามสองสามีภรรยา ยังเลยจ้าหลวงนะฉันก็รู้สึกหิวอยู่เหมือนกันพี่จ่อยเราไปกินข้าวกันก่อนดีไหม นางจุกชวนสามี ท่านพระครูจึงว่า พากันไปกินให้อิ่มท้องเสียก่อน เรื่องอื่นค่อยเอาไว้คุยกันทีหลัง จะค้างไหมล่ะ คงไม่ค้างหรอกครับหลวงนะผมจะเอารถมาให้หลวงน้าช่วยเจิมผมออกรถใหม่แล้วครับ คนเป็นหลานบอกอย่างภาคภูมิใจ อย่างนั้นหรือไปรวยอะไรมาล่ะ ผมไม่ได้รวยหรอกครับเงินจุกเขา เองถูกรางวัลที่หนึ่งหรือไงจุก ท่านสัพยอกคนเป็นหลานสะใภ้ หากหล่อนกลับยอมรับหน้าตาเฉยว่า จ้าหลวงน้า เรื่องมันประหลาดมากเดี๋ยวกินข้าวอิ่มแล้วฉันจะเล่าให้หลวงน้าฟัง ไปกันเถอะพี่จอย คนทั้งสองลุกออกไปแล้วท่านพระครูจึงถามนายขุนทองว่า แล้วเองล่ะกินแล้วหรือยัง เรียบร้อยแล้วฮะหลวงลุงตอนหนูไปเอามาให้อาจารย์เขาหนูก็อัดใส่ท้องตัวเองให้เต็มซะก่อน หลานชายตอบ การกินการอยู่ใครไม่สู้พ่อ นายสมชายเปรยขึ้นการพายการถ่อพ่อไม่สู้ใคร นายขุนทองต่อให้แล้วอธิบายว่า พ่อในที่นี้หมายถึงพี่นะเพราะพี่เป็นผู้ชาย ถ้าพี่จะว่าหนูต้องใช้คำว่าแม่ถึงจะถูก ขนาดนั้นเชียว นายสมชายเย้า ใช่สิว่าแต่ว่าพี่ไม่หิวเหรอน่าจะไปกินพร้อมพี่จ่อยกับพี่จุกเขา ข้ายังอิ่มแปร่อยู่เลยอาหารบ้านงานเขาอร่อยอร่อยทั้งนั้นแล้วข้าก็หิวด้วยเลยว่าซะท้องกลางไปเลย เอาละเป็นอันว่าเองสองคนกินอิ่มหมีพีมันกันดีแล้วทีนี้ก็ฟังข้า ตั้งใจฟังให้ดีนะ ครับฮ่า คนทั้งสองรับปาก ท่านพระครูจึงว่า เอาละประเดี๋ยวข้าจะขึ้นข้างบนถ้าสองคนนั่นมาก็ให้ขึ้นไปคุยกับข้าข้างบน แล้วขุนทองเองไปตามโยมเข้ามาปฏิบัติข้างในนี้ ส่วนสมชายเธอจัดการทำความสะอาดกุฏิชั้นบนให้เรียบร้อยจัดข้าวของเสียใหม่ฉันคงจะอยู่แต่ข้างบนจนกว่าขาจะหายเป็นปกติ จะไม่ลงมาข้างล่างยกเว้นเวลาถ่ายหนักถ่ายเบา แล้วเวลาสรงน้ำล่ะครับ ฉันก็จะงดจะใช้เช็ดตัวแทนหรือไม่ก็สงตอนลงมาถ่าย งั้นก็เหม็นแย่สิฮะหลวงลุงมีอาบน้ำตั้งเดือนอยู่ได้ไง ก็ทนทนอยู่มันไปงั้นแหละทำยังไงได้ล่ะในเมื่อเกิดมาแล้วหรือเองจะให้ข้าทำยังไงก็ลองว่ามา แม้จะปวดขาหากก็ยังมีแก่ใจยั่วเย้า หนูก็ว่าทนอยู่ไปงั้นแหละดีแล้วดีกว่าฆ่าตัวตายจริงไหมพี่ คนมากวัยกว่าจึงย้อนว่า นี่ถ้าเป็นเองคงฆ่าใช่ไหม ใช่ไหม เรื่องอะไรกว่าจะได้เกิดมาเป็นคนนั้นยากแสนยากจริงไหมฮะหลวงลุง ท่านพระครูจึงตัดสินอย่างรำคาญรำคาญว่า เอาเถอะเอาเถอะเลิกต่อล้อต่อเถียงกันได้แล้ว ฟังข้าพูดคนเดียวก็พอเองสองคนไม่ต้องพูดห้ามพูดห้ามเถียง แล้วหลวงพ่อจะออกบิณฑบาตไหมครับ เมื่อท่านไม่ให้เถียงนายสมชายจึงเปลี่ยนเป็นถาม นี่สมชายถ้ามีเวลาก็ลองไปวัด ไอ คิว ดูเสียบ้าง รู้สึกว่ามันจะต่ำเกินพิกัดไปแล้วนะ ครับ ถ้าผมมีเวลาจะทำตามที่หลวงพ่อแนะนำครับ ศิษย์วัดตอบหน้าตาเฉย ท่านพระครูไม่รู้ว่าจะยอกย้อนประการใด จึงนิ่งเสีย หลวงพ่อยังไม่ตอบคำถามของผมเลยครับ ชายหนุ่มทวง เอาละ เมื่ออยากรู้ฉันก็จะตอบแต่ถ้าคน ไอ คิว สูงหน่อยเขาก็จะรู้เองแล้วก็จะไม่ถามอย่างที่เธอถามมานี่หรอก ท่านถือโอกาสเหน็บแนมก่อนตอบว่า ฉันจะไม่ออกบิณฑบาตเพราะแม้จะลงไปสงน้ำฉันยังไม่ลงและทำไมจะต้องไปเดินเป็นกิโลกิโล การทำเช่นนั้นเป็นการทรมานตัวเองมากเกินไป เข้าข่ายอัตตกิลมถานุโยคที่พระพุทธองค์ทรงติเตียนว่าเป็นทางปฏิบัติที่สุดโต่ง ฉันเป็นศิษย์พระตถาคตจึงต้องดำเนินรอยตามพระพุทธองค์เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วครับเป็นอันว่าผมจะไปนำอาหารจากโรงครัวมาถวายหลวงพ่อทุกเช้าส่วนเรื่องหนักเรื่องเบาผมว่าหลวงพ่อไม่ต้องลงมาก็ได้ผมจะเป็นคนเทกระโถนเองนะครับ ขอบใจเธอมากแต่ฉันคงจะไม่รบกวนเธอถึงขนาดนั้น เท่าที่มาคอยปรนนิบัติรับใช้ก็ขอบใจเหลือเกินแล้ว ไม่เป็นไรครับถึงคราวผมบ้างหลวงพ่อจะได้ช่วย หลวงพ่ออย่าลืมสัญญานะครับปีหน้าฟ้าใหม่หลวงพ่อบอกว่าผมจะได้แต่งงาน คำบอกกล่าวนั้นกินความไปถึง ค่าสินสอดทองมั่นที่ท่านพระครูจะช่วยอนุเคราะห์ ผมเห็นพี่จุกก็ถือถุงสีน้ำตาลมาด้วยสงสัยจะนำปัจจัยมาถวายหลวงพ่อ ยังไงก็อย่าลืมผมนะครับ เขาเกริ่น หนูด้วยห้าหลวงลุงแล้วหนูก็เป็นญาติกับพี่จ่อยเขาด้วยเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะได้น้อยกว่าพี่สมชายเขา คนทั้งสองต่างตั้งความหวัง เอ็งจะเอาเงินไปทำอะไร ท่านถามหลานชาย ดัดผมแล้วก็ซื้อเสื้อกระโปรงรองเท้าส้นสูง นายขุนทองตอบด้วยใฝ่ฝันอยากได้มานาน น้อยๆหน่อยถ้าเอ็งจะเอาไปซื้อสิ่งเหล่านี้ข้าไม่ให้เอ็งหรอกที่ให้มาอยู่ด้วยก็เพื่อจะให้เอ็งเป็นผู้ชายเต็มตัว ท่านพระครูว่า แต่หนูอยากเป็นผู้หญิงเต็มตัวมากกว่า หลานชายทำกระเง้ากระงอดเจ้าขุนทอง ท่านพระครูเรียกชื่อหลานด้วยเสียงหนักๆค่ะ หลานชายตัวดีขานรับเสียงใส นี่ข้าขอร้องเถิดนะข้ากำลังปวดขาอย่าให้ต้องมาปวดหัวอีกเลยเธออีกคน ท่านหันไปเล่นงานนายสมชาย ร่วมมือกันทำให้ฉันปวดหัวดีนักนะ จะไปไหนก็ไปเธอไป ฉันไม่อยากเห็นหน้าพวกเธอ ก็หลวงพ่อให้ผมทำความสะอาดกุฏิชั้นบนแล้วผมจะไปไหนได้ล่ะครับ นายสมชายยังคงยั่ว หนูก็เหมือนกันหลวงลุงให้คอยดูว่าถ้าพี่สองคนเข้ามาให้เขาขึ้นไปหาหลวงลุงข้างบนแล้วก็ให้ไปตามอาจารย์เข้ามาปฏิบัติข้างในนี้แล้วหนูจะไปไหนได้ล่ะฮะ ประโยคท้ายเขาเลียนแบบนายสมชาย งั้นก็ทำหน้าที่กันไปหยุดพูดเสียทีข้าชักจะเวียนหัวเต็มแก่แล้ว ข้าจะขึ้นข้างบนละ ท่านค่อยๆลุกจากอาสนะ รู้สึกปวดที่ขาข้างขวาเป็นกำลัง นายสมชายกับนายขุนทองจะช่วยพยุงท่านก็ว่าไม่ต้องข้าไปเองได้ แล้วเดินขึ้นชั้นบนอย่างเชื่องช้าในใจนั้นกำหนดปวดหนอปวดหนอเกือบตลอดเวลา เรื่องที่ท่านพระครูตกบันไดขาหักแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วโดยนายขุนทองเป็นผู้กระจายข่าว พระสงฆ์องค์เณรตลอดจนอุบาสกอุบาสิกาที่อาศัยอยู่ในวัดป่ามะม่วง ตั้งพากันห่วงใยท่าน ครั้นทราบจากคณะกระจายข่าวว่า ท่านยังคงปฏิบัติกิจนิมนต์ได้ พวกเขาก็โล่งใจและคอยหาโอกาสมากราบเยี่ยม เมื่อเห็นท่านกลับมาจึงพากันมาที่กุฏิด้วยความเป็นห่วง คนกระจายข่าวจึงต้องขึ้นไปรายงานให้ท่านทราบ ลงไปบอกเขาว่าข้าขอบใจที่เป็นห่วง ข้าไม่เป็นอะไรมากแล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงไปพบ ครั้นจะให้มาพบข้างบนก็ไม่มีที่จะให้นั่ง ขอให้ทำหน้าที่ของตัวเองไป ใครมีปัญหาอะไรก็ให้ไปปรึกษาพระมหาบุญหรือพระโบเฮียวก็ได้ ท่านเจ้าของกุฏิสั่งการ แล้วถ้าหลวงพี่สององค์นี้ท่านไม่สามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ละฮะ ก็ให้เขารอถามข้า ถ้าไม่ด่วนมากก็บอกเขาว่าให้ข้าหายเสียก่อนแต่ถ้าเป็นเรื่องด่วนข้าก็อนุญาตให้เขาขึ้นมาพบเป็นกรณีพิเศษ เข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วฮะ งั้นก็ลงไปบอกเขาได้แล้ว หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดจึงลงมาแจ้งแก่พระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกา ที่นั่งรออยู่เต็มกุฏิชั้นล่าง คนทั้งหมดรับทราบและพากันกลับ ยกเว้นพระโบเฮียวซึ่งลุกขึ้นไปจดจดจ้องจ้องอยู่ที่ตู้พระไตรปิฎก ครั้นเห็นคนอื่นๆไปกันหมดแล้วจึงบอกนายขุนทองว่า อาตมามีเรื่องด่วนช่วยไปบอกหลวงพ่อว่าอาตมาขอเข้าพบเป็นกรณีพิเศษ นายขุนทองจึงต้องขึ้นไปรายงานอีกครั้ง ถ้าอย่างนั้นก็ลงไปบอกให้ขึ้นมาได้ ท่านพระครูกล่าวอนุญาต ประเดี๋ยวหนึ่งภิกษุวัยย่างยี่สิบเจ็ดก็เดินเข้ามากราบท่านสามครั้ง นั่งในที่อันสมควรประคองอัญชลีกราบเรียนว่า พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงกระผมพระบัวเฮียวขอกราบขอบพระคุณที่ท่านอนุญาตให้เข้าพบเป็นกรณีพิเศษขอรับ แล้วจึงเอามือลงท่านพระครูนึกขำทั้งรู้สึกว่าความเจ็บปวดนั้นลดลงไปเกือบครึ่ง จึงถามยิ้มยิ้มว่า ไม่ได้เจอกันหลายวันเธอพูดเก่งขึ้นเยอะไปเรียนมาจากใครล่ะ จากพระมหาบุญครึ่งหนึ่งแล้วก็เรียนรู้ด้วยตนเองอีกครึ่งหนึ่งขอรับ คนถูกชมยิ้มหน้าบานก่อนตอบ ดีมากแสดงว่าเธอเป็นคนชอบขวนขวายหาความรู้ทั้งจากผู้อื่นและค้นคว้าด้วยตัวเอง เรียกว่าดีทั้งขึ้นทั้งล่อง ท่านพระครูชมอีก คราวนี้ภิกษุหนุ่มยิ้มแก้มแทบปริเพราะปิติยินดีในคำชมนั้น แต่ในด้านการปฏิบัติรู้สึกว่าจะย่อหย่อนลงไปนะ มีอย่างที่ไหนพอฉันชมก็ดีอกดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสจนลืมกำหนดดีใจหนอแสดงว่าจิตยังหวั่นไหวในโลกธรรม ชมอยู่หยกหยกท่านก็เปลี่ยนเป็นติเสียแล้ว พระบุญเหียวหุบยิ้มลงทันใดพร้อมต่อว่าต่อขานพระอุปัชฌาย์ แม้หลวงพ่อผมเคยได้ยินคำพังเพยเขาว่าตบหัวแล้วลูบหลัง แต่หลวงพ่อเล่นลูบหลังแล้วตบหัวจนผมตั้งตัวไม่ติด นึกแล้วเชียวว่าจะต้องมีอะไรผิดปกติ แล้วก็มีจริงๆนายสมชายกำลังทำความสะอาดพื้นและจัดข้าวของอยู่ได้ยินการสนทนามาตั้งแต่ต้น เลยอมยิ้มไปทำงานไป ชายหนุ่มนึกขำในใจ ดูเอาเถอะเราแซวหลวงพ่อหลวงพ่อกลับไปแก้แค้นเอากับหลวงพี่ แล้วนี่หลวงพี่จะไปแก้แค้นใครต่อก็ไม่รู้ ชายหนุ่มเฝ้าพะวงสงสัย แล้วตอนนี้ตั้งตัวติดหรือยังจะต้องใช้เวลาสักกี่นาที กี่ชั่วโมง พระอุปัชฌาย์ยั่วอีก ตั้งแต่รู้ว่าพระบัวเหียวเคยเป็นน้องชายของท่านในอดีตชาติความรู้สึกอยากยั่วเย้าก็มีมากขึ้น ภิกษุหนุ่มไม่ตอบ หากตั้งจิตกำหนดตั้งตัวหนอตั้งตัวหนอสักครู่ก็รายงานว่า เอาละครับผมพร้อมแล้วขอกราบเรียนเชิญพระเดชพระคุณหลวงพ่อสอบอารมณ์ได้เลย พระบัวเหียวประชด ความจริงท่านไม่ได้มาเพื่อการนี้ เรื่องสอบอารมณ์พักไว้ก่อนแต่ฉันอยากรู้ว่าเธอมีธุระอยากพบฉันเรื่องอะไร คำถามของพระอุปัชฌาย์ทำให้พระบัวเหียวนึกขึ้นได้ จึงว่า แม้ผมมัวพูดเรื่องอื่นเสียเพลินเกือบลืมเรื่องสำคัญที่จะมาเรียนถาม คือผมอยากทราบว่าหลวงพ่อขาหักแล้วทำไมยังปฏิบัติกิจนิมนต์ได้ ผมเป็นห่วงมากแล้วหลวงพ่อไปหาหมอหรือเปล่าครับ ท่านพระครูจึงต้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้ภิกษุหนุ่มฟังแล้วสรุปแบบยาวๆว่า กรรมเก่าต้องใช้หนี้ทั้งนั้นแต่กรรมใหม่อย่าไปสร้าง กรรมที่ฉันพูดถึงนี่หมายเฉพาะอกุศลกรรมเท่านั้นนะ คนที่สร้างกรรมไว้เมื่อสำนึกได้ก็ต้องยอมรับใช้ยอมรับผิดกรรมเก่านั้นไม่มีอะไรที่จะแก้ได้เพราะมันทำไปแล้วผ่านไปแล้วหน้าที่ของเราคือต้องชดใช้ต้องใช้กรรมนะ เราทำบุญเพื่อล้างบาปไม่ได้หรือครับเช่นเราเคยทำบาปไว้ในอดีตปัจจุบันเราก็ทำบุญลบล้าง ภิกษุหนุ่มถาม อะไรกันบัวเหียวนี่เธอบวชมาก็ตั้งหลายเดือนแล้วนะทำไมถึงถามอะไรเปิ่นๆอย่างนี้ ฉันก็นึกว่าเธอก้าวหน้าไปถึงไหนๆแล้ว ที่แท้ก็ยังเหมือนเดิม เหมือนเดิมอย่างไรครับ ผู้อ่อนวัยกว่าถามกลับ ก็ไม่ก้าวหน้านะสิยังอยู่กับที่ตามเดิม แหมหลวงพ่อครับการปฏิบัติธรรมให้ได้ผลนั้นมันต้องตั้งหลักให้ดีๆที่ผมไม่ก้าวหน้าเพราะยังไม่มั่นใจนะครับ ขอเวลาตั้งหลักอีกหน่อยเถอะครับผมให้สัญญาว่าจะไม่ทำให้หลวงพ่อต้องเสียชื่อในฐานะที่เป็นพระอุปัชฌาย์ของผม ตกลงฉันจะยอมเชื่อเธออีกสักครั้ง อีกครั้งเดียวเท่านั้นนะ ครับผมและเมื่อหลวงพ่อเชื่อผมแล้วก็โปรดตอบคำถามผมด้วยว่า เราทำบุญเพื่อล้างบาปได้หรือไม่ ดูเหมือนฉันจะเคยพูดเรื่องนี้กับเธอไปแล้วนะแต่เอาเธอไม่เป็นไรฉันจะอธิบายซ้ำอีกก็ได้ เราทำบุญล้างบาปไม่ได้ นี่เป็นกฎตายตัวเลยนะ บุญก็ไปตามบุญบาปก็ไปตามบาปเหมือนน้ำกับน้ำมันย่อมเข้ากันไม่ได้ฉะนั้น ถ้าอย่างนั้นผมก็คงต้องชดใช้กรรมที่ฆ่าวัวฆ่าควายที่ผมมาปฏิบัติกรรมฐานนี่ผมนึกว่าจะล้างบาปได้ พระหนุ่มพูดเสียงเศร้าและรู้สึกจิตตกขึ้นมาทันที อย่าให้จิตตกตั้งสติไว้ดูฉันเป็นตัวอย่างฉันก็กำลังใช้กรรมอยู่นี่ไง ฉันเคยบอกเธอแล้วใช่ไหมว่า กรรมของฉันนั้นหนักหนากว่าเธอหลายเท่านัก ของเธอน่ะไม่ถึงกับตายแต่ของฉันตายยังเขียดเลยแหละ ท่านตั้งใจจะให้คนฟังรู้สึกขำ หากพระบัวเหียวก็ขำไม่ออกท่านพระครูจึงปลอบอีกว่า ไม่ดีหรือเธอใช้กรรมให้หมดหมดไปเสียในชาตินี้ดีกว่าไปใช้ในนรกอเวจี ถ้าเธอปฏิบัติกรรมฐานอย่างเคร่งครัดเธอจะไม่ต้องไปเกิดในอเวจีนรกอย่างแน่นอน ไฟนรกนั้นท่านว่าร้อนแรงกว่าไฟในโลกมนุษย์หลายเท่านัก หลวงพ่อไปเห็นมาหรือครับ ฉันไม่ตอบดีกว่าเอาไว้ให้เธอรู้เอาเองจากการปฏิบัติ แต่ก็จะขอยกตัวอย่างให้ฟังนะแล้วเธอไปเปรียบเทียบเอาเอง อยากฟังไหม อยากครับ พระหนุ่มตอบ นายสมชายเองก็เงี่ยหูฟังด้วยความสนใจ ท่านเจ้าของกุฏิจึงหยิบยกเรื่องราวของพระเถระรูปหนึ่งมาเล่าว่า ในครั้งพุทธกาลพระโลมสนาคเถระท่านนั่งเจริญกรรมฐานอยู่ภายนอกที่จงกรม อากาศขณะนั้นร้อนอบอ้าวเพราะเป็นฤดูร้อน ท่านนั่งอยู่ณที่ตรงนั้นจนเหงื่อไหลออกมาจากรักแร้ทั้งสองข้างก็ยังไม่ยอมลุกไปไหน พวกลูกศิษย์ได้มาอาราธนาให้ไปนั่งในที่ร่มซึ่งอากาศร้อนน้อยกว่า ท่านบอกลูกศิษย์ว่าที่ต้องนั่งณที่นั้นเพราะกลัวความร้อน แล้วนั่งพิจารณาอเวจีนรกอยู่ ท่านเคยตกนรกอเวจีมาแล้วหลายชาติ จึงเห็นว่าความร้อนของแดดนั้นยังร้อนน้อยกว่าความร้อนของอเวจีนรกซึ่งร้อนแรงกว่าหลายร้อยเท่า ด้วยเหตุนี้ท่านจึงไม่ลุกไปไหน และตั้งใจเจริญกรรมฐานต่อไป พระโบเฮียวฟังแล้วก็ถึงกับขนลุกจนต้องกำหนดขนลุกหนอ อยู่ชั่วครู่ แล้วจึงบอกพระอุปัชฌาย์ว่า หลวงพ่อครับ ถ้าผมระลึกชาติได้ผมคงรู้ว่าตัวเองเคยตกนรกอเวจีมาแล้วเช่นกัน เพราะแค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกเสียแล้ว หลวงพ่อช่วยตรวจสอบได้ไหมครับว่า ผมตกนรกอเวจีมากี่ครั้งแล้ว เหลวไหลหน้าบัวเหียวเธอจะอยากรู้ไปทำไม อดีตเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วและจะไม่คืนกลับมาอีกส่วนอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ฉะนั้นเธอไม่ต้องไปพะวงถึงทั้งอดีตและอนาคต ให้มีสติตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันเป็นพอเข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วก็ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้นะ ครับผม ภิกษุวัยย่างยี่สิบเจ็ดรับคำหนักแน่น อิ่มข้าวแล้วนายจ่อยกับภรรยาก็กลับมาที่กุฏิ เห็นอาจารย์ชิดกำลังนั่งสมาธิอยู่จึงถามนายขุนทองด้วยเสียงที่ค่อนข้างเบาว่า หลวงน้าจะลงมากี่โมง ไม่ลงหรอกพี่จ่อยขาท่านหักขึ้นขึ้นลงลงจะทำให้หายช้า อ้าวก็พี่บอกแล้วว่าจะเอารถมาเจิม ท่านน่าจะรอก่อน นายจ่อยพูดอย่างผิดหวัง ขอขึ้นไปข้างบนได้ไหม ขุนทองช่วยไปบอกท่านว่าพี่ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนนะน้องนะ นางจุกประหลอดญาติสามี พี่จะเอาของในถุงนั่นไปถวายหลวงลุงหรือฮะ นายขุนทองถามด้วยคิดว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นเป็นเงิน ถูกแล้วพี่ตั้งใจมาถวายท่านเทียวแล ภรรยานายจ่อยตอบ งั้นก็ขึ้นไปได้เลยพี่ขึ้นไปเถอะหนูอนุญาต หนุ่มวัยยี่สิบเอ็ดพูดเอาบุญเอาคุณด้วยได้โอกาส เขามั่นใจว่าจะต้องได้ส่วนแบ่งไม่มากก็น้อย